พ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้ววันนี้เป็นคลิปที่3นะคะ คลิปที่วรดาจะยกให้ท่านอยู่ตอนนี้เป็นคลิปผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าคลุมไหล่มาวันนี้สวยมากนะคะได้แต่ลายงามๆได้แต่ลายสวยๆนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ add ไลน์เข้ามาแล้วก็ให้ท่านดู EP ด้านบนนะคะตอนนี้800กว่าแล้วนะคะแล้วก็ดู number นะคะแบบนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแบบนี้เรียกว่า number นะคะ number 1นะคะเราอยากได้สินค้าดู number ไหนก็ดูมาเลยนะคะแต่ว่า EP ด้านบนเป็น800กว่าแล้วนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเป็นผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่นะคะสายฝนนะคะสายฝนตัวบวกสวยงามมากนะคะปกติสายฝนตัวบวกเราขายผืนละ690แต่วันนี้เราก็มาจัดโปรให้เช่นเคยนะคะอันนี้สายฝนบวกนะคะท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะจะเป็นบวกลายสไลด์แบบนี้นะคะอันนี้เป็นผ้าคามเลยนะคะสีตะกอนิ่มนะคะตัวนี้นิ่มมากนะคะสวยวรดาขายเพียง550 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเอาไปตัดชุดก็ได้ตัดเสื้อก็ได้นะคะตัวนี้งามมากวรดาก็จะตัดมาขายเรื่อยๆอยู่นะคะตัวนี้วรดาให้ท่านเพียงผืนนี้550 บาทนะคะ number 1ลายเดียวกันมีอยู่3ผืนนะคะวันนี้วรดาได้มา3ผืนเท่านั้นสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะหากท่านเข้ามาก็อย่าลืมนะคะดู number ดีๆแล้วก็ดู EP ให้ชัดเจนนะคะแล้วก็โทรหาวรดาจากเบอร์โทรใหม่ที่ลอยไว้ด้านบนนะคะ0985142นะคะ596นะคะอันนี้คือเบอร์วรดาเบอร์ใหม่ที่ใช้อยู่ประจำแล้วนะคะเบอร์ใหม่ที่เรา add ไลน์ได้นะคะ0985142596นะคะอันนี้เป็นเบอร์ใหม่ของวรดาโอเคนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะสินค้าเรามีกิ่งพร้อมขาย number 1นี้มีอยู่3ผืนนะคะในราคาเดียวกันนะคะเพียง550 บาทนะคะ เขาเรียกว่าเป็นลายสายฝนบวกนะคะตัวนี้งามมากนะคะเป็นสีตะกอนะคะบางทีบางท่านพ่อแม่พี่น้องฟังให้ดีนะคะบางทีบางกลุ่มบางคนบางออนไลน์นะคะเราไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครจะไม่บอกว่าเป็นผ้าสี่ตะกอหรือผ้าสองตะกอถ้าผ้าสองตะกอก็มีนะคะสายฝนผ้ามันจะไม่นิ่มแบบนี้นะคะแต่อันนี้โอเคการันตีได้เลยนะคะสวยอันนี้คือสี่ตะกองามมากนะคะเป็นลายบวกนี่ยิ่งทำยากนะคะวันนี้วรดาได้มาแค่3ผืนนะคะลายบวกนะคะเรียกว่าคลุมไหล่ลายบวกนะคะเห็นไหมคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะคลุมไหล่ลายบวกงามนะคะวันนี้เราก็มาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องสวยนะคะ คลุมไหล่ลายบวกนะคะสวยมี3ผืนผืนละ500นะคะ550นะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการแคปเลยนะคะผืนละ550นะคะแล้วต่อมาอันนี้ก็สวยสวยแท้แน่นอนนะคะ ปกติวรดาได้มาเมื่อก่อนนะคะ คนละลายขอบนะคะแต่ก็จะเป็นขอบขาวนะคะขายไปวันเดียววันนี้โอเคโชคดีมากๆเลยนะคะวรดาได้มาเพิ่มนะคะลายดอกอินทนิลนะคะสวยจากผืนละ790 900เราไม่ขายเรายังคงขายในราคามิตรภาพ600 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะแคปมาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายท่านดูดีๆนะคะตัวนี้ลายดอกอินทนิลสวยค่ะ ม่วงนะคะม่วงแต่เป็นม่วงอ่อนงามมากนะคะสวยผ้านิ่มสีตะกอนะคะวรดาก็ยกให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะเพียง600 บาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะอันนี้วรดายกไปแล้ว number 1ก็คือเป็นผ้าสายฝนต่อมาตอนนี้คือ number 2นะคะ number 2เพียง600 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ add แล้วก็แคปเลยสินค้าเราโอเคนะคะงามเนื้อนิ่มนะคะโอเค number 2นะคะเพียง600 บาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะเอาไปตัดเสื้อก็ได้แต่กระโปรงก็ได้1ตัวนะคะงามมากนะคะ และต่อมาอันนี้เป็นขอบขาวลายเดียวกันนะคะหายากนะคะหายากมากเลยนะคะตัวนี้ขอบขาวท่านดูดีๆนะคะสวยแล้วก็หายากแล้วก็แม่แม่กี่ทอนี่เก่งมากนะคะขอบขาวน้อยคนที่จะทอได้ท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะอันนี้650เราไม่ขายนะคะเราขายพิเศษเพียง600 บาทสวยค่ะขอบขาวอันนี้มีผืนเดียวนะคะตัวนี้นะคะลายนี้มีผืนเดียวนะคะวันนี้เพราะสินค้าลายนี้มาก็ไม่รู้จะ ไปใส่กับอะไรนะคะเพราะว่าสินค้ามันมีมากมายเราก็เลยยกมาคู่กันกับสีชมพูเมื่อสักครู่นะคะสวยค่ะแล้วก็ขายในราคาเดียวกัน600 บาทเท่านั้นนะคะยกคู่กับสีชมพูนะคะตัวนี้พอเป็นลายเดียวกันขาวกับชมพูนะคะสวยลายดอกอินทนิลงามมากหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายโอเคโอเคจริงๆงามค่ะสินค้าเราขายในราคามิตรภาพนะคะเพียง600 บาทเท่านั้นนะคะ และเราก็มามีอีกลายขาวนะคะลายขาวนี้นานนานเราไม่ได้นะคะอันนี้เรียกว่าลายจตุคามใหญ่นะคะท่านดูดีๆนะคะสวยสวยนะคะอันนี้ลายจตุคามใหญ่ท่านดูดีๆนะคะวรดาว่าจะเอาสัก 3-4 ผืนไม่มีของนะคะมาแค่ผืนเดียวนะคะลายจตุคามใหญ่นี่สวยเอกลักษณ์ของเขาคือตัดชุดงามมากจะตัดลงทางนี้นะคะจตุคามใหญ่จะตัดลงทางนี้เป็นชุดแสกสวยค่ะวรดาก็จัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เช่นเคยเพียง600 บาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียง600 บาทอันนี้คือ number 4นะคะ number 4นะคะถ้าท่านต้องการท่านแคปเลยนะคะ number 4ลายนี้มีผืนเดียวแท้แน่นอนวันนี้เราได้ขอบขาวมาก็ลายผืนนะคะแต่ลายมันก็ไม่ค่อยมีลายเยอะขอบขาวเพราะมันทำยากเราก็ได้มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะหากท่านต้องการแคปเลยนะคะอันนี้ number 4นะคะเพียง600 บาทงามสุดซึ้งนะคะมาก่อนได้ก่อนถ้าท่านใดไม่เอาไปไว้เสียดายนะคะผ้าทั้งหนาทั้งแน่นนะคะ สินค้าของวรดารับรองเลยนะคะโอเคเนื้อแน่นมากเราขายตรงหน้าปกนะคะสินค้าของเราขายแบบจริงใจนะคะสินค้าเราโอเคทุกผืนนะคะเราขายแบบจริงใจเราจะไม่โกหกลูกค้านะคะเอาความซื่อสัตย์เข้ามาค้าขายนะคะ โอเคผ่านไปแล้วนะคะตัวนี้ก็มาอีกนะคะอันนี้ก็สวยนะคะหายากมากนะคะอันนี้เป็นลายนะคะลายแต่จะมีลายชั้นในคือลายชมพูท่านดูดีๆนะคะลายนี้หายากมากนะคะท่านดูดีๆทำยากนะคะเป็นคามน้ำหนึ่งนะคะคามน้ำหนึ่งสีสไลด์คามน้ำหนึ่งคามน้ำทะเลแต่เสน่ห์ของเขาผืนนี้คือเห็นไหมคะมีดอกด้านในนะคะนี่ค่ะสี่ตะกอลายลูกแก้วผ้านิ่มมากนะคะรุ่นนี้ปกติต้องขาย990แต่เราก็ยังจัดโปรให้เหมือนเดิม600 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะอันนี้คือ600 บาทเท่านั้น number 5นะคะสวยนะคะลายคามน้ำหนึ่งคามน้ำทะเลใจสีชมพูนะคะตัวนี้นะคะคามน้ำหนึ่งนะคะเรียกว่าคามน้ำหนึ่งใจสีชมพูนะคะตัวนี้ท่านต้องดูนะคะดอกไม้อยู่ในยอดหัวใจเลยนะคะท่านดูดีๆนะคะดอกไม้ยอดหัวใจนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะท่านดูดีๆเพียง600 บาทหากท่านใดไม่รับไปไว้เสียดายมากนะคะบางที่บางกลุ่มขายถึง900 บาทนะคะลายนี้แต่วรดาก็ขายเท่านี้แหละค่ะพิเศษพออยู่ได้แต่จริงๆวรดาขายหน้าร้านนี่คือ690นะคะวรดาจะไม่ขาย600วรดาก็ได้กำไรนิดหน่อยเนาะแต่อันนี้เพื่อเป็นการคืนกำไรให้แม่ FC และคืนต้นทุนให้แม่กี่โทเราก็ขายพออยู่ได้นะคะเพียง600 บาทเท่านั้นนะคะสินค้าเราสวยเนื้อนิ่มมากนะคะนิ่มนิ่มนิ่มจริงๆนะคะโอเคแล้วก็เรามาอีกนะคะฝากให้พ่อแม่พี่น้องตัวนี้เสียดายหนึ่งเดียวนะคะหากท่านใดต้องการลายนกยุงรีบเอาเลยนะคะมีผืนเดียวรอบที่แล้ววรดาได้มาทั้งหมด6ผืนแต่ขายหมดแล้วนะคะไม่เหลือสักผืนวันนี้เรามาท่านเห็นไหมคะนกยุงสวยมาก นกยุงคู่นะคะนกยุงคู่รำแพนหางตั้งงามมากนะคะ ที่อื่นๆบางที่ขายผืนละ1,200นะคะลายนกยุงแต่วรดาก็ยังจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะจัดโปรให้เลยนะคะเพียง650 บาทลายพิเศษนะคะ650 บาทพิเศษลายนกยุงมีนกยุงมีกุหลาบ มีนกยุงมีกุหลาบมีเอสนะคะเรียกว่าเป็นลายพิเศษนะคะเพียง650สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ650นะคะเราจัดให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะลายพิเศษนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะลายพิเศษสวยงามมากนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ650 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ number 7นะคะลายนกยุงคู่นะคะนกยุงลำเพนจากผืนละ 1,100 ไม่ขายขายเพียง650อันนี้คือเรียกว่าลายพิเศษนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะแอดมาเลยสินค้าของเราโอเคมีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนพร้อมส่งพร้อมขายให้ท่านนกยุงลำแพนคู่นะคะ ตัวนี้มีผืนเดียวนะคะ หากท่านไม่เก็บไว้เสียดายมากนะคะ เพราะไม่มีสินค้าเข้ามาอีกนะคะ เพราะตอนนี้จบแล้วคือเครือขาวนะคะ ต้องรอให้จบเครือขาวแล้วเราถึงจะขึ้นเครือขาวได้นะคะ รออีกสักหน่อยนะคะ เพราะว่าสินค้าช่วงนี้เราขึ้นเป็นเครือขาวแล้วนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ท่านก็ทักมาเลยนะคะ ได้วรดาก็จะเก็บไปให้นะคะ สวยแท้แน่นอนสินค้าเราโอเคนะคะ วันนี้เรามีผ้านกยุงเนี่ยแหละค่ะงามแท้แน่นอนนะคะ จากพื้นละราคาสูงๆเราก็ขายต่ำๆนะคะ ในราคาพิเศษเลยนะคะ นกยุงโอขึ้นผิดทางนะคะ แต่ว่าเราได้นะคะ สวยนะคะ เป็นลายนกยุงแท้แน่นอนเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการเนี่ยค่ะ ไปห่มไปคลุมแบบนี้สวยงามมากนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องเอาไปตุ้มแบบนี้ขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องบินก็โอเคนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ อุ่นสบายสบายนะคะ โอเคนะคะ สินค้าของเรามาตรฐานทุกผืนนะคะ เพียง 650 หากท่านต้องการอะไรก็ add ไลน์จากเบอร์โทรด้านบนนะคะอรดาใช้เบอร์ใหม่แล้วนะคะ ให้ท่าน add ไลน์เข้ามานะคะ 098 นะคะ 5142 นะคะ 596 นะคะ อันนี้คือเบอร์ใหม่วรดาลอยไว้ด้านบนเลยนะคะ 098 5142 596 นะคะ อันนี้คือเบอร์โทรใหม่วรดาสามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ แต่ไลน์เดิมก็ใช้ได้นะคะ ปัจจุบันเพราะวรดา run มาหมดแล้วนะคะ ได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะ หรือหากท่านจะใช้ไลน์ก็ปกติหากท่านอยากเก็บเบอร์ไว้ก็คือเบอร์นี้นะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกท่านที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณดูแลสุขภาพนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ